ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้เราอยู่กับ map
We are YouTuber please get
map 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 Break In นะท่านผู้ชม
เป็นคำด่าที่มี มารยาท
Break in นะ break in นะ
ใช่แล้วนะครับ map Break In นะครับอี นึง
break in ตึงๆนะ break in ตึงๆ
ตึงๆ เลย เออ
ตึง
ตึงๆนะท่านผู้ชม
แต่วันนี้แล้ว
ตึงนะแบบ
โอ้โห
เรา
ตึงๆฮะแบบตึง
ออร่าสายที
แล้ววันนี้เรามาครบแก๊ง
เนี่ยๆตึง
เยไม่เติมเยมีอะไรวะ
แก๊ง
ใน
อ้าวออโต้
ใน
มาเฉย
ใน ในวันนี้เรามาครบแก๊งเลยนะคะ
ใช่ท่านผู้ชม
ใช่และอย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วย
อ่า โฆษณาหน่อยเกคิปเปอร์
โฆษณา โฆษณาตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะคะ
ไม่มีตังค์อ่ะทำไมหรอไม่มีตังค์เติม
กดลิงก์ด้านล่างเลย โอเคไปเราไปขึ้นรถจับเด็กกันดีกว่า
โอเคท่านผู้ชม
ไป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 ขึ้นขึ้นขึ้น
โกโก้
ขึ้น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 
ด้านซ้ายด้านซ้าย
โกโก้ว่า
ขึ้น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  ต้องรอเขาโหลดเนี่ยบ้านะ
โอ้
บักกะนะ
ก็ว่าอยู่ เซิร์ฟมันแลกจริง
รอเขาโหลดเนี่ย
เพ
พีโหลดตึง เอ้ยพีก็ยังพีโหลดตึงตึง
อ๋อ
เฮ้ยน้องแมวน้องแมวสวัสดีน้องแมว
โอ้ย
เออเขาว่ายีน้องแมว
ถุง
ไอ้โดนแมวข่วน
มันคือถุง
คนครบยังอะ
มันคือถุง
ยังอะคุณ
เดี๋ยวนะพี
แมว
พีพีหลุดหรือเปล่าวะ ท่านผู้ชม
ใช่พีหลุด
เฮ้ยขอเงินขอมันนี่แป๊บนึงขอเงิน
ด้วย
พีหลุดนี่ท่านผู้ชม
โอเค
น้อย
ทีนี้ตอนแรกที่เราต้องทำก็คือมาหาของ มาหาของกันเร็ว มาหาของกันเร็ว
ปาปาไปหาของไปหาของ
หาอะไร Ball for the
ไปหาของ
มาหาของกันเร็ว
Brazilian key
ไปหาของ
อะ
หาคีย์
แมน ไปหาของแมน
หาคีย์กันดีกว่าท่านผู้ชม
เนี่ยของในลิ้นชักเนี่ยต้องเอามาให้หมดเลยในลิ้นชักเนี่ยของตึงๆเยอะๆ
เฮ้ย ทุกคนทุกคนมันมี breaking news ด้วย
โอ้ no
Breaking news.
แปลว่า
breaking news แต่ยังไม่มาหรอกมันยังไม่มา
พัง พังพังทลายข่าวข่าว
ชื่อคุณคุณแฮะ
ตอนนี้ที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องหาของที่อยู่ในลิ้นชักอ่ะ
พังทุกคน
เพื่อที่จะอยู่ให้เอ้ยคุกกี้คุกกี้
อะตอมนอนกับอะตอมนอนกับเราปะ
เออ
โอ้ได้เลย
โอ้เงินเงินเงินกูต้องการเงิน
ใจเกเร
น้ำมันมีน้ำอ่ะมีคนแย่งน้ำไปแล้วใครมันแย่งน้ำไปวะ
เยเร นอนตรงไหนอ่ะนอนตรงไหน
ใครมันเป็นโจรขโมยน้ำอ่ะเอ้ยน้ำ
นอนตรงไหนเพื่อน
โคคาโคลาอิสโปมา
โคคาโคลาอิสโคลา
ท่านผู้ชม
โกกาโก
ผมขออนุญาตนอนกับอะตอมนะอะตอมอะตอม
เอ้ยเอ้ยมันนี่มันนี่กับคุกกี้
มันจะมีเตียงให้อยู่
ผมขออนุญาตนอนห้องสีเขียว
ได้เลย
เรา
เออ
อะตอมนอนข้าง
นอนนอน
เออ
เราดิ
อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราต้องมีแบบว่าแต่
เอ้ยตัง ตังตัง
ไปเลือกเตียงก่อนผมอยู่สี
คุกกี้หายไปไหน
อะตอม
กอย่ากอย่ากอย่าอยู่สีแบบ
แล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะหายไปไหนกัน
อะตอม
ผมอยู่สีชมพูแล้วกัน
นอนข้างเราไอตอม
เดี๋ยวมองเดี๋ยวดูกัน
อะตอมนอนข้างเรา
มากอย่าอยู่สีชมพูกอย่า
นอนข้างเราดิ
กูนอนไหนวะ <laughs> นอนห้องนี้เหรอคุณ <laughs> จะนอนห้องนี้แน่นะ
เออนั่นแหละเนาะเราต้องมีแบบว่าเราต้องมีอดุยห้องหนึ่งห้องหนึ่งก็ต้องมีเบสบอลหนึ่งตัวไม่งั้นแบบว่าไม่รอดอะไม่งั้นตายหมดตีอะ
แกนะ
<laughs> แน่ใจว่านอนห้องนี้อ่ะ
ก็ยากก็ยากอยู่ห้องนี้จะได้ฮิวผมได้
<laughs> ก็ได้ โอ้ฟักเลย
เดี๋ยว อะตอมเดี๋ยวอะตอมเดี๋ยวอะตอม เราเคยใช้วิธีนี้
เคเลย
เฮ้ยมันมีหน้าต่างอะไรข้างบนนี้
เราเคยใช้ วิธีสู้ คือมันต้องตีหลบ
มันมีอะไรข้างบนน่ะ
เออจริงด้วย
มันต้องตีหลบมันต้องตีหลบมันต้องตีอ่ะมันต้องตีหลบ
เพื่อนเราเราจะเราจะต้องไปเอาอะไรแล้วเราต้องไปเอาบันไดที่ห้องใต้ดิน
นี่ปิด
อ๋อห้องใต้ดินปาตามคนจิวไปท่านผู้ชม
แล้วเราจะหากุญแจยังไงอะผมจำเอ้ย
บันไดที่ห้องใต้ดิน
ใช่ห้องใต้ดินเนาะ
แล้วเราจะเข้าไปห้องได้โอ้ย
เฮ้ยทุกคนผมชอบ
Breaking has full unlocked
นี่ไงเขาเจอแล้วเขาเจออะไรแล้ว
เออ
อันนี้ไงมาแล้ว
คุณ
Take a seat and the
โอ้ย มาแล้วลูกจ๋า
table dinner will be here soon.
มาแล้วลูก จ๋า
โอเคผมจะเอาพิซซ่าให้ได้ผมขอพิซซ่าแล้วกันผมขอชิ้นหนึ่งผมขอชิ้นหนึ่ง
ปา
โอเค
ผมขออนุญาตนั่งตรงกลาง
เออโอ้
ประชุมสภาประชุม
สุภาพสตรี
หน้าข้าง
สภาประชุมสภากูมานี่
สบา ย
ทุกคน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 
ประชุมสภา
อืม
เงียบไปก่อน
ทุกคนเราจะมาประชุมสภากัน
ทุกคนทุกคนเงียบไปก่อนมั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 น
มาชิมสภากัน
มันจะมี energy ด้วยอ่ะคุณเราต้องกินอาหารอ่ะ
ได้
เออ
เราก็กินอาหารสิแต่คุณไม่เปิดลิ้นชักเรา
ได้ อาหารผมก็โคตรเยอะเลย
ใครจะอาสาไปเปิดประตูให้
<laughs> ดูนั่นสิท่านผู้ชม ออโต้
ผมมีแอปเปิลสอง
ผมบ้าง
เปิดตู้เย็นได้บอก
สอง
ดูนั่นส
โคลาโคิลา
เออใครจะอาสาเปิดประตูผมจะขโมยพิซซ่า
โอเคเดี๋ยวค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวไปเอง
ผมไป
ผมจะผมไปเองเดี๋ยวผมไปเองครับเดี๋ยวผมไปเองครับเอา
เดี๋ยวไปเองคุณเจียว ทุกคนแย่งกันเปิดเนี่ย
ผมขอขโมยพิซซ่ากล่องหนึ่งแล้วกัน
ทุกคนต่างแย่งกันเปิดนะครับผู้ชม
เออเอเอไรเนอร์เอเอ
เอไลเนอร์นี่
ผมขอขโมยพิซซ่าหนึ่งกล่องนะฮะขอขโมยพิซซ่าหนึ่งกล่องนะฮะหมดเกลี้ยงภายในหนึ่งนาทีฮะ
ไปไปไปเย่
ไม่หนึ่งวิ
เอามานี่
อืมอืมหนึ่งวิ
ไอ้โนมันนี่ผมจะเก็บเอาไว้
เออ
ผมกดเล่น
แอปเปิ้ล
เดี๋ยวนั่งนั่งสิวะ
อย่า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 เพิ่งกินอะไรนะอย่าเพิ่งกินอะไรนะเดี๋ยวเราจะไปนอน
เดินทัน
energy เราจะเพิ่มเอ้ยอย่า
ไอ
อืม
มาเล่นกับแมวแล้วกันเดี๋ยวแมวมันจะกัดเรา
แมว ไอแมวบ้าไอแมวบ้าดิไอแมวบ้าไอแมวบ้า
ตัวแล้วผมผมผมกินพิซซ่าไปสองไปสองครั้งแล้ว
เพื่อ
เออ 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 นอนก่อนดีไหมคะคุณพี่
แล้วใครแล้วใครมาเปิดปิดไฟแล้ว
เฮ้ย ได้ขับว่ะตุนตุน
ไฟแล้วมันพังครับทุกคนไฟแล้วมัน
ไปตก
เจ๊งฮะ
What happened to
ที่นอน
คนมาที่ห้อง
the light?
breaking news
ใช่ครับเปิดไว้ที่ห้อง Breaking News
ตุนตุ
ทุกคนทุก
เขาบอกว่า
น
คนข่าวพังข่าวมันพังแล้วทุกคน
ข่าว พัง
Breaking News เขาฟัง
เออมีคนบอกว่าให้เราข้ามมันให้บอกให้เราข้าม
ไม่จริง
โอเคเรา
ไป
ข้ามเลย
ก็รู้แล้วเนาะมันจะมีไอ้พวกแก๊งหน้ากากมาโจมตีอ่ะ
ครับ
อืม ใช่แล้ว
อ๋อถ้าเรา
ออโต้หยุด หยุด
ออโต้
นี่ผมมีพิซซ่าหล่อเท่
ไม่แบ่ง ไม่แบ่งให้คนอื่นพูดเลย
เวลาเรากดหน้าจอมันจะ
อันนี้จะให้ท่านผู้ชม
มาทุกคนกด skip ดีกว่ากด skip ดีกว่าพวกเรารู้แล้ว
ไม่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 ต้อง skip ดูดูเลย
Do you do Oh, the program has begun. In on the the.
Destroy Roblox game โอ้ไอ้วิลเลนโจ destroy Roblox game อ่ะ
เดี๋ยวโอเควีดูเดี๋ยวเราบอกไฟอ่านไม่ทันท่านผู้ชม
คุณหนวดหน้ากากสีม่วงนะใช่ไหมจ๊ะ
โอเค
จุดจุดจุด
ไปไปไป
ไปไป
อะไรเนี่ย
อะตอม
ไปไป
อะตอมเราไป นอนได้
We want to watch it
ไอตอมปลาเราไป
ที่
ไอตอมปลาเราไปนอนกันดีกว่าแล้วเราไปใจเก
ไปทุกคนไปไปไปกลับห้องแล้วก็ถือไม้เบสบอลไปด้วยเพราะว่าผู้โชคร้ายก็จะโดนมันบุกบ้านนะจ๊ะ
ได้เวลามอบหัวใจให้กับฉัน
อะตอมมาเราไปใจเกเรดีกว่า
<laughs> ห้องสีชมพูหวานแหววของพวกเรา
ได้เวลามอบหัวใจแล้ว
โอเคเรามานอนแล้วก็เพิ่ม energy กันดีกว่า
ได้เวลาใจเกเร
โอเคห้องนี้รู้สึกสุขใจว่ามีกอหญ้าอยู่
เอโย
ไอตอมเรามองเรามองหน้ากันทำไมเนี่ย
อืม <laughs> จะทำอะไรกันนะเกเรต่อหน้ารายการกูไม่ได้นะจ๊ะ
มีกอหญ้าอยู่แม่ง ตึง ใคร เออจิวถือไม้เบสบอลไปด้วย
อ่าโอเคครับจะนอนก่อนไหมเบสบอลหนึ่งดี
รู้เลยนี่ตอนแม่งจะมาห้องเรา
มันมองข้างเลยไม้เบสบอลนี่
กอดไม้เบสบอลนะคุณจิว
ถ้าแม่งไม่มาก็ขอไปห้องอื่นแล้วกัน ถ้าไปห้องอะตอมจะดีมาก
เอิม
ผมผมก็ตายด้วยดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูขอ
อ้าวคุณอยู่ห้องอะตอมเหรอ
ใช่ผมนอนกับตอม
โอเคงั้นขอไปห้องอื่นแล้วกัน
ภาวนาให้ไปถึงห้องสีเขียว
เฮ้ยเสียงอะไร
ไม่ ไม่มาห้องผมไม่มาห้องผม
แล้วผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง พวกเราพวกเรารอดพวกเรารอด
มันอยู่ห้องใครมันอยู่ห้องข้างๆมันอยู่ห้อง
อ๋อ
มันอยู่ห้องผมมันอยู่ห้องผม
ออโต
แต่
โอ้
เฮ้ยมันนอนห้อง
ผมจัดการไม่ได้แต่ผมกับ
อะตอมอโต
เฮ้ยมัน้นอนห้องผม
อะตอมจัดการฆ่าแต่ผมก็กับอะตอมจัดการฆ่ามันได้
อืม
โอ้สุดยอด
เออผมจะ
โอเคค่อยยังชั่วหน่อย
กอย่าบอกว่ายังไม่ได้ใช้พลังฮิวอะไรเลย
เออ
คือแบบเล่นเกมนี้บ่อยเมื่อก่อน
ใช่
พวกพวกผมเป็นทีมพวกผมเป็นทีมเราจะเป็นทีมกัน
เออ คือเกมนี้
พวกเราจะไม่ทิ้งกันเฮ้ยเช้าแล้ว
Energy ผมไม่แทบไม่เพิ่มเลยต้องกินแอปเปิลซะแล้ว
อืม
อะตอมมา
Green Room Attack
อะตอมมาเราต้อง
Green
เพื่อนสองคุกกี้สองแล้ว
นั่นแหละ
ได้
ก็โคคา
แอปเปิลสองคุกกี้สอง
เวลา
พิซซ่า
อย่างเงี้ยโอเคทุกคนไปเอาไม้มาปกป้องบ้านของตัวเอง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ผมจะผมจะปกป้องแค่ห้องตัวเองละกันเพราะว่าผมไม่ใส่ใจ
ต้องช่องของเราอย่างเดียว
ดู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 
บ้าน เอาแค่ห้องตัวเองพอ
แค่นี้ไม่จบ
ผมไม่ใส่ใจคนอื่นนะผมใส่ใจแต่ห้องของตัวเอง
ใช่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 
เดี๋ยวไปโปะเดี๋ยวไปโปะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมกิน
ห้อง
แล้วก็
ใช่ครับ
ส้วม
บ้านด้วยห้องตัวเองแล้วก็บ้าน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนนะท่านผู้ชม
แค่นั้นแหละ คนนะ แล้วใครมันมาแปะห้องน้ำวะโจรหน้าไหนมาทาง
เดี๋ยวข้างล่างข้างล่างเดี๋ยว
แปะชักโครก
ห้องน้ำวะ
เดี๋ยว
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว บุกบ้านไหนวะ โอ้ ปิดให้มิด ไม่ช่วยไหมจ๊ะ พวกเราต้องโปะยังไงให้เฟี้ยวมันสิ อืมเนี่ย เออจริงด้วย ตอนนี้ อยู่ไหนอะตอน ตรงไหนวะ ดูห้องนั้นสิดูห้องนี้ท่านผู้ชมน่าโปะชัวร์เนาะ เอาไม้มาดูห้องนี้
ผมจะปกป้องผมจะปกป้องให้ทุกห้องครับ
ห้องน้ำ
ตอนนี้แม่งก็ปิดหมดแล้วล่ะ
เออ โอเค
เว้ยจอบ
ปิดหมดแล้วปิดหมดแล้ว
จอบ
Do great great job
เฮ้ยเฮ้ยเจอรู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 อะไรบางอย่าง
at เฮ้ย
เห็นไหมห้อง
อะไรนี่
เย้
ห้องเราไม่งหนาแน่นห้องเราไม่งหนาแน่น
เย้ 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 ฉันฉันเย้เย้
โอ้ย
เดี๋ยวไปตบเจ๊
เอ้ยโดนฆ่าตายแน่โว้
เย้
เนี่ยนี่เนี่ยมันจะบอกว่าห้องเรากันดีแล้วก็มันก็จะโจมตีห้องอื่นห้องแรก
เย้เย้ผมต้องผมต้องได้ผม
ขอพิซซ่าขอพิซซ่าพิซซ่าพีซพิซซ่าขอพิซซ่า
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าขอพิซซ่าขอพิซซ่า
อ๋อไม่ใช่เราต้องไปนั่งที่แล้วพิซซ่ามันจะหมุนถ้ามันชี้ใครคนนั้นจะได้
เดี๋ยวขอนั่งก่อนนะ
ผมเถอะ
ขอผมขอ
เดี๋ยวตากล้องขอนั่งก่อน
ผมขอนะผมขอเถอะ
ผมขอเถอะผมสวดมนต์เลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ถ้ามันชี้ผีผมนี่จะแบบอะไรวะ
เฮ้ยอะไรของ
ผมไม่ต้องการอะไรเลยตอนนี้
ตอนนี้ผมก็มีพิซซ่าอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ไม่ทุกคน ทุกคนการเพิ่มดวงนั้น คุณไม่จำเป็นต้องไปไหว้พระ คุณสามารถซื้อเชือก gatekeeper ได้เลย
แล้วก็มึง
เอ อฉลาดขายของ
อือ
ทำไม
ซื้อเลยซื้อเลย
ทำไมพิซซ่า
ซื้อ
เพราะได้
ผมมันเล็ก
ท่านผู้ชม
พิซซ่า
จังเลย
เอ๊ะรู้ความเป็นคนอย่างเงี้ย
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะดูนะ
เสื้อใส่แล้วเฟี้ยวใส่ได้
เฮ้ยทุกคนทุกคน
พิซซ่า
เท่
ทุกคน
แน่นอน
เอ้าโอ้
อะไรวะนี่เห็นไหมบอก
แทน
เอ๊ะ
แล้วเสื้อมันนำโชคนะผมได้แล้ว
ก็ไม่หวังผลอะไรอยู่แล้วอะนะ
เออ
เพราะว่าผมก็ยังเหลือพิซซ่าอยู่
ไม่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 ทุกคนทุกคนทุกคน gatekeeper กับคุณ
อ้า
gatekeeper กับจิวได้แต่กอ
เออใช่
เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมบอกแล้วดวงดี
ย่าไม่ได้ กอย่าไม่ได้เพราะ
ขอบอกเลยครับผมไม่เชื่อแล้วผมดวงดี
ทุกคนมันทุกคนแปลกๆกอย่าใส่เสื้อแต่กอย่าไม่ได้พิซซ่า
ไอ้เหี้ย
เย้เย้
ไม่มันก็เอ้ยมีใครอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกเหรอ
บักบักบ้ากันอ่ะ
อะตอม
โอเค
อะตอมขอภาวะอะตอม
ทุกคน
อยู่ข้างนอกเหรอ
ขอขอ
นอนกอดไม้เบสบอลไว้
ไอตอมไอตอมเราขอภาวนา
อืมนั่นแหละ
รู้สึกไม่ปลอด
ให้
อ่ะ
นั่นแหละ
มาเหมือนเดิม
กอย่ากอย่าก็ถือที่ฮิวไว้
เยเค
กูถือ
ไม้ลูกบอล
คือ
ไว้แล้ว
ไว้
ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
แซดเกิลก็ถือไว้ด้วย
เอาล่ะอะตอมเรามาใจเกเรกันดีกว่า
กอย่าถือที่ฮิวไว้ ไว้
ถือรอแล้ว
ไปด้วยไปด้วย
เรามาใจเกเรนี่
ใจ
นี่มันไม่ใช่
กอย่าเตรียมตัวฮิว
เกเร
สงครามเตียงนะฮัลโหล
นะผมว่าห้องเราน่าจะโดนบุกอะเพราะเรามันกันหนา
อยากฉีกเสื้อขึ้นมาเลย
อืม
ห้องไหนที่กันหนาผมว่ามันน่าจะบุกห้องนั้นแหละ
กันหนานี่
เออไม่ห้องเราหรอกห้องเรามันสีชมพูผม
ดูดิหน้าต่างไม่น้ำตาลจั๊วเลย
ขอไว้เกาะที่อยู่ไว้
มันมาไหม
อะตอม
เออได้ยินเสียง
อ้าว
มันมามันมาอ่ะ
วะ อะไรวะ
เฮ้ยผมไม่โดนอีกแล้ว
เออ
ไอตอมไอตอม
ออโต้โชคร้ายมากเลยโดน
เอ้ย เอยโย
ไอตอม
แล้ว
สามตาติด
ไอตอม
สีชมพูมันโชค
บอกเลย
ไอตอมไอตอมเดี๋ยวเราไอตอมไอตอมเดี๋ยวเราแทงให้ตอมเดี๋ยวเราแทงให้
ดี ชมพูมัน
โอเคขอบคุณ
เออ
มีโอกาสไหมบอกแล้ว
ขอบคุณ
ออโต้ไม่โดนสองครั้งติดอ่ะ
ทุกคนมาอยู่ห้องผมนะ
โอเค
การไปแล้วล่ะผมจัดการแทงเลยเดี๋ยวผมผมจัดการแทงให้ตอมแล้วไอตอมแทบไม่
อืม เดี๋ยวที่
โอเค
เสียเลือดอะไรเลย
เลือกที่เยอะก่อน
นอนไม่หลับ
นอน
เล่นและเกย์กันเถอะ
คืนนี้กูนอนไม่หลับแน่
ไออะตอม
กอ กอย่าโคตรดีเลยกอย่าฮิวเรื่องผมเต็มเลย
ไอไอตาม
ฮะ
เยเซอร์
ไอคนกินไอคนกินแรงเพื่อน
มีพิซซ่าแล้วก็พิซซ่าเล็กอยู่แล้วก็มี
ไอตอม
โคลา
ไอคนกินแรงเพื่อนผมเปลี่ยนมานอนห้อง gatekeeper ดีกว่าอ้าวไม่มีห้องเหลือ
จะฆ่ากันตายทะเลาะกัน
ผมช่วย
นั่น
เขาอยู่
นั่นแหละท่านผู้ชม
ไม่ต้องมาก็ได้ครับ
มีห้องเหลือ
ผมช่วย
นั่น
เขาอยู่
นั่นแหละท่านผู้ชม
ไม่ต้องมาก็ได้ครับคุณก็อยู่ในห้องผมนี่แหละปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนผมเลือกเลือก
เออ
น้อยคนเดียวอ่ะ
Win window win window door be careful
ก็ย่าช่วยปีด้วยได้โปรด
door
อะไร
มา
downstairs
เอา
downstairs
อุ้ยกระจกแตก
โอเคเราไปหาที่แอบกันเถอะ
โอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปแอบแม่ง
ห้องห้องอ๋อนี่ไงทุกคนห้องห้องเก็บของที่ผมติดอะมัน
อืม โอ้ห้องนี้ไง
อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะไอ้
มืดมาก
อ๋อ
ไอ้ไอ้โจรมันอยู่ในนั้น
อ๋อ อย่าเข้าไป
ฮะ
จอห์นจอห์นวิกจอห์นวิกเหรอครับ
โจรไอ้โจรไอ้ไอ้ไอ้ตัว
<laughs> จอมีบอก
มีคนแก่นางเหี่ยวอยู่นะ
ไอ้ตัวอ้วน อ่ะ
ไอไฮควิก
เสียงมันใหญ่มากโอเคทุกคนเข้าไปหลบในห้องครัวมาอยู่ในตู้
ไปหลบในตู้
มาอยู่ในตู้
มันเนี่ยมันเนี่ยมันนี่ไปตู้เออเข้ามาเข้ามา
เนี่ยมาอยู่ในตู้ห้องครัว
ขอแอบด้วยขอแอบด้วยขอแอบด้วย
ก็ยากก็ยากผมแอบในตู้อยู่ตรงนี้
ที่เดียว
มาเร็ว
ที่เดียวกันหมดเลย
ตู้ไหนก็แล้วแต่มันจะมองไม่เห็น
เจ้าต้องออกมาออโต้เจ้าต้องมาที่ห้อง kitchen
มันออกมาแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ท่านผู้ชม
เสียใจด้วยแต่เสียใจด้วยฉันน่ะแอบอยู่ในตู้ไปแล้ว
ต้องเกรง
มันคือตัวอะไรวะ
ไอชาส
กอย่ากอย่ามันมันีมันมันแน่นมันมันแน่นเกินนะกอย่า
มันอุดตัน
อย่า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 ออกมานะมันรู้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันรู้ปิดเอาไม้กระบองออก
เรา
ตัวนี้ถึกสุด
เราออก มันจะโดนใจเกเรใส่อันดี
คุณผู้หญิง
เอาบอสเกิร์ล
Girl why you
บอสเกิร์ลออก
ก่อนถ้าเดิน
จะออกไปทำไม
ทำมือ
ถ้าเดินแบบถ้าเดิน
เฮ้ยเฮ้ย
แบบ
เฮ้ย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 เห็นเห็นมันกำลังขึ้นไปชั้นสอง
ถ้าเดินแบบ
เฮ้ย
นั่น แหละ
มันกำลังขึ้นไปชั้นบน
Little Girl ถ้าเดินแบบ
เออ
Little Girl
เออ little girl
เราต้อง เข้าไปในชั้นใต้ดิน
เหมือนแบบไปเดินแคทวอล์กอะแบบไปเดินนางแบบ
catwalk
วัดใจไปเลยแล้วกันครับพี่
เดี๋ยวอย่าว่าใจออโต้
ออกได้ยังวะ เขาไปบนเขาไปข้างบนแล้วเขาขึ้นไปข้างบนแล้ว
ก่อนอัพแจไปไปไป
ฮะ
อืม
ขึ้นมาขึ้นมา
วัด
ไปไปไปวิ่ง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 
ก็ว่า
ลงมาลงมา
ไปที่ข้างล่างห้องข้างล่าง
ลงมา ลงมา
โอ
วัดใจเลยแล้วกันครับพี่วัดใจ
้
ฝากปิดประตูด้วย
เลย
ทุกคนมันมี
ปิด
หาของหาของ
ทุกคนมันมีบันไดด้วยเนี่ย
ขอละกัน
เปิด
ไม้บอล
ประตูปิดปิดปิดประตูปิดประตูประตูปิดอ้าวอาจจะมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปิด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 โอ้
ไอไอก็เดไม้เป็นบอลนี่ ปิดปิดปิด
ปิดประตูไอ้ต้อม
ฝากปิดประตูด้วย
ไอ้ต้อมจะปิดทำไมถามจริง
ทุกคนมันมีบันไดด้วย
ไอ้ต้อมจะปิดทำ
เออจริงด้วย
ไอ้ต้อมหาเรื่องอะใช่ไหมเมื่อกี้
เออทุกคนอ่า
ไม่ไม่คือคือคือไม่คือเขาปิดใช่ไหมแล้ว
ไอ้ตรงนี้ไม่แอบ
แล้วมันก็ปิด
ตรงนี้มันแอบได้
อ๋อ
เอ้ยทุกเอ้ยกอย่ากอย่า
ไอ้ต้อม
ตรงนี้แอบได้ตรงนี้แอบได้
เราไม่ต้องแอบ
อะไรนะ
อ้าว
มันไม่ต้องแอบตรงเนี้ย
อ้าวอ้าวอ้าวกินแรงเพื่อนกินแรงเพื่อน
มันเอาไว้หาของคุณมาไว้หาเขียมันเอาไว้หาของ
แต่ตรงนี้ก็แอบได้เนี่ยตรงมุมตรงซอกเนี่ยแอบได้
อืม
เราสามารถเอาบันไดไปต่อชั้น
เออแล้วมันจะมีมันจะมี
นี่
ลอยได้เลย
ที่นอนอ่ะใครใคร
เอาไม้กระบอกมาแม่งเลย
ใครใครที่แบบว่า energy น้อยๆให้ไปนอนนะนี่ไงบันได
โอ้ยอย่าอย่าอย่ามันเสียเลือดเพื่อน ใช่ เราสามารถเอาบันไดไปนี้ได้นะเว้ยเอา
เออ
เออใช่
ไป
เออถ้าใครถ้าใคร
ลอง
energy น้อยไปนอนนะผม energy เต็มไปนอน
เดี๋ยวจะมีคนเดี๋ยวจะมีคนมาเดี๋ยวผมจะแทงให้นะแล้วเดี๋ยว
อืม
เฮ้ยพวกคนป้องป้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
ป้อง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 กันเร็วป้องป้องกัน
ทุกคน
อ่ะ
ป้องกัน
ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคคิปเปอร์ครับเดี๋ยวผมจะแทง
ทุน <laughs> กูมี
แข็งให้
เออกอย่ากอย่าเตรียมฮิว
ป้องผมมันเล็กแค่นี้เนี่ย
กอย่าเตรียมฮิวมันมา
จุน
มา
แล้ว
มันมาแล้ว
ไป
ไปโกกว่า
เว้ย
ทุบทุบมันแกงแบง
มาดิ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 
ลุมเกงแบงอยู่
ไม่
ดูก่อนดูก่อนนี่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 ฮิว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 
เรียบร้อย
ใช่
ฮิวฮิวฮิวข้างหลายฮิว
แตกหนึ่งตัวต่อไป
ฮิว
เงี้ยเสียชีวิตรอด
โลโอออโต้ออโต้โลอ่ะ
กอย่าหยุดฮิวก็ได้
ฮะมาเหรอมาเหรอวัดใจกับพี่ปะน้อง
โอออโต้โลโลเอเนจีออโต้
เลือดผมเยอะเลือดผมเยอะ
วัดใจกับพี่ปะ
ก็มาดีก็มาดีครับ
เอ้ยไฮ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 
ก็มาดีครับ
ต้องต้องให้คนไฮก่อน
อู้หมดแล้ว
ทุกคนนิ่งๆก่อนดิ
เอาครับเดี๋ยว
ฮิวฮิวได้โปรดฮิวผมด้วยนะครับ คุณโก
ต้องห่วงครับ
ว้า
อื มโอเค
มันโดนลุมมันโดนลุมสกรรม
ขอบคุณมากนะครับคุณโก
อะไรวะมีต้องเลิก มีต้องเลิกเล่นแล้วต้อง
ขอบคุณมากนะกอ
เออ
เลิกเล่นแล้ว
เฮ้ยเตียงเตียง
ตีอย่างเดียวไม่พอต้องมีการซ้ำศพด้วยเว้ย
เดี๋ยวขอกินแอปเปิล
แล้วแล้วผมขอ ผมขอว่ากอย่ากอย่าต้องนอนกอย่าต้องนอนกอย่ากอย่าต้องนอน
อี No I energy โอเคแล้ว
เออ
ไอ energy ก็เยอะเหมือนกัน
เออไอก็เหมือนกัน
เออใครใครจะนอนใครจะนอนไปนอนใครจะนอนไป
แอม เอ็นเขา ผม
กิน
นอน
ทุกคนผมผมผม
อาหารก่อน
energy เต็มเลยอะ
เวเนจี้แล้ว
ย่า
เออ
กอย่าหิวให้กอย่าเขาหล่อเท่
แล้วผมก็มีแอปเปิลสี่อันแล้วก็มีคุกกี้
ต้อง ต้อง
อืม
แล้วก็มี
ขอบคุณกอย่า
โคคาโคล่าแล้วก็มีพิซซ่า
ต้องขอบ
ทุก
เออ
ด้วย
คนทุกคนทุกคนทุกคนฟังผมก่อน
โคกาโคล่านั่นแหละเรามีของเยอะเนี่ยมีพิซซ่าสองชิ้นกับโคกาโคล่าและคุกกี้แล้วก็แอปเปิล
ไปนอนไปนอนไปนอนเลยอีอี
ผมมีพิซซ่าแค่ชิ้นเดียวแล้วก็มีแอปเปิลสี่
สองลูก
เอเวอร์ดี
ทำไมคลิปนี้
แอปเปิลสี่เลยเหรอ
ทำไมคลิปนี้
และสุด
ทีนี้มันยาวคุณทีนี้มันยาวตา
โอเค
และสุด
ผมขอให้
ผม
เออ
ผมไปนอน
จะไม่นอนละผมผมนอนไม่หลับละคืนนี้
และสุดท้ายก็ไม่มีใครนอน
เออ ขอบตาดำ
ใช่ นอน
มีเหลือเตียงนึงอะใครจะนอนไปนอนดิ
นอนเลย
ไม่นอน
เฮ้ยผมเต้นได้นี่หว่าเต้นดีกว่า
ผมเกรงใจ
ไปทุกคนไป เดี๋ยวผมจะไปวัดใจกับมันเองผมไปวัดใจ
ป้าอ้วนแมวป้าอ้วน
เต้น
อยู่อ่ะ
ไปไหน
เต้นเต้น
ขอไปด้วยขอไปด้วย
ขึ้นไปได้แล้วเหรอ
โอ้โอ้
เต้นเต้นเต้น
โอ้
เฮ้ยผมเอาบันไดไปต่อชั้นร้อยห้าไหม
เออเออ
ปะก็ปะ
โอ้โห
ปาคุณจิว
ดีพวก
ก็ย่าปะ
ไป
ปะผมจะออกไปเลย
ปะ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 
โอเค
เอาบันไดไปไหนอะ
ข้างล่างดีกว่าไม่เอา
ไปทุกคนออก
Get out of bed of the basement.
มา
เดี๋ยวผมเอาบันไดไปต่อชั้นบนให้
อ๋ออ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเคคุณจิว thank you
หาบ็อกซี่โคล่าเหรอเพื่อจะเป็นดินเนอร์
ผม
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ทุกคน ตู้เซฟเปิด ตู้เซฟเปิด ตู้เซฟเปิด
นี่เรียกคนมาเอาบ็อกซี่โคล่าคนละขวดไปเอา
อยู่ อืม
อ้าวผมคะ
เย้
ผมได้
yeah
พิซซ่าผิดอ่ะ
โอ้
เฮ้ย อะไรอะ โจ
Gregory Store
ให้ผมหน่อย
โต อ๋อทุกคนออกไปข้างนอกไปข้างนอก
อ๋อทุกคนเอาไป
อ๋อ
เราต้องหาเราต้องหาร้านค้าทุกคน
ซื้อของเอาไปซื้อของ
อืม
ข้างใน
ไปคนหาร้านค้ากัน
โอ
โอ้เค
โดนพังหมดเลย
ทุกคนขึ้นมาชั้นรอขึ้นมาชั้นบนนะ
เดี๋ยวเรา
ไม่ทุกคนออกมาออกมาออกมา
ไม่ไม่ไม่เราเราต้องไปซื้อของที่ร้านนู้นอ่ะ
อืม ใช่แล้ว
เดี๋ยวผมไปซื้อฮิวช่วยทุกคนดีกว่าเดี๋ยวไปผมเดี๋ยวผมไปซื้อ
เฮ้ยอย่า ใช่อย่าอย่าเหยียบอย่าเหยียบน้ำแข็งนะอย่าเหยียบน้ำแข็งนะ
ทุกคน
ก่อน
ผมขึ้นมาชั้นบนได้แล้วชั้นชั้น ชั้นใต้หลังคา
โอ้ย
มันมีอะไรอะมันมีอะไรอะ
โอ้ย
แม่
ไม่ไม่ไม่ <laughs> กลัวย่าเดี๋ยวพี่ซื้อที่ฮิวฮิวน้องเอง
หมีมันทำอะไรได้อะ
เอ๊ะมันมีอะไรบ้าง
หมีมัน มันเป็นหมีที่สามารถช่วยคนได้ครับ มันกอด
ไอแค่ไอ
ตอนตอนตอน
มันกอดและรักษา
แค่มี
ตอน
ได้ครับ
แค่สิบบาท
ตอนตอนนี้ผมผมมีตังค์อยู่หกหกสิบบาทอะ
ไอมีสิบบาท
มีพิซซ่าด้วย
ตุ๊กตาหมีสักตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อ
พิซซ่าด้วย
หัวที่นี่ที่ไหนโคตรแคบเลย
very high high ก็ย่าก็ย่าเดี๋ยวพี่ช่วย
เฮ้ยตุ๊กตาหมีทำให้ตัวเองล่องหน
Thank you มาแล้ว no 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 ใจเย็น
อะไรอ่ะ
อ่าทุกคนทุกคนงั้นผมจะซื้อ
You shoot by this
คุกกี้สองอันแล้วกันส่วนอีกยี่สิบบาทผมจะเก็บไว้
this เอโย
เสียงอะไร
ทุกคนกลับไปที่บ้านจิวเขาเจออะไรไม่รู้เราต้องไปเอา
จะเก็บ
เออ
จะเก็บไว้จะเก็บจะเก็บไว้ทำไมตอมเดี๋ยวเราก็ไม่ได้มาซื้อแล้ว
ไปเลยเพื่อน ใช่
อ้าวเหรองั้นซื้องั้นซื้ออีกก็ได้
ไปเราไปที่บ้านกันดีกว่าจิวเขาเจอของดีจิวเจอ
อยู่
ของ
อะไรอ่ะ
ก็หายไปเลยอ่ะผมเจอแล้วมันก็หายไปเลย
เอว
อ๋อนี่ไงจิวเขาเจอพาย
พาย
เราต้องมาทำพายสูตรทำพาย
อ๋อ
ก็ยากก็ยาก
อืม
กี้คุกกี้คุกกี้คุกกี้
ก็ยากจะเก็บ
อืม
จิวจิวมีคุกกี้ไหมอ่ะ
หล่อเท่ มีครับมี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 
กี่
เอากี่อัน
จิวมาช่วยกันหน่อยจิวลงมาข้างล่างหน่อย
ผมมีผมมีคุกกี้ครับผมมีคุกกี้นี่
จิวเอาคุกกี้ไปใส่
ผมก็
นั่นแหละ
นี่นี่
มีคุกกี้ผมผมมี
เอาคุกกี้ไปใส่
คุกกี้
คุกกี้สองอันผมมีคุกกี้
เอาคุกกี้ไปใส่
อืม
สองอัน
ไปใส่เออนั่นแหละได้พายแล้ว
มาใส่ใส่ใส่
นั่นแหละกำลังอบกำลังอบ
พายคุก แล้วพายคุกกี้มันได้อะไรครับ
ก็จะแบบช่วยนู่นช่วยนี่
ไม่ได้ขายแล้วเอาให้ไอ้ลุงหนวดขายก็ไม่รู้
ช่วยหิว เออ ช่วยหิวไงท่านผู้ชม
นั่นแหละต้องนี่นี่นี่ได้นี่ได้แล้ว
แต่เราเอาไปเลยเอาให้ลุงหนวดแล้วก็เราสามารถกุญแจรถได้
เอ้ยเรากินเรากินได้ป่ะเอ้ยเรากินได้เรากินได้
เราเราเอาไปให้ลุงหนวดเอาไปให้ลุงหนวด
ไว้ให้ลุงเอาไปให้ลุงหนวดดีกว่าไว้ให้ลุงหนวดจะได้มีรถกระบะใช้
อืม ใช่ใช่ใช่
ไหนวะ
นั่นไงครับ
กระบะ
นั่นไงครับ gatekeeper ลุงนั่นไง
ลุงพร ลุงพรชัยลุงพรชัยครับผมเอาพาย
มาหนึ่ง ผมให้หนึ่งอันผมให้อ้าว
ผมลื่น
ลุงพลลุงพล
ลุงพลอาให้
มันสายไปแล้วบอกมันสายไปแล้ว
สายไปแล้วอ้าว
อ้าว
อืม
เขา
อ้าว
เอา
ต้องการหนึ่งเขาต้องการคุกกี้แอปเปิลแล้วก็แอปเปิลพาย
เออ
เออเราทำให้เขาไม่ครบล่ะเออเดี๋ยวเราไปเอา
อ้าว อ้าว
พายเอ้ยเรามากินพาย
อะไรอ่ะเขาต้องการอะไรบ้างอ่ะ
คุกกี้แอปเปิลแล้วก็แอปเปิลพาย
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผม
อืม
แอปเปิลเนี่ยเขาต้องการกี่อันแอปเปิลเนี่ย
จะ เดี๋ยวคนทุกคนเดี๋ยว
ไม่เป็นไรตอนนี้ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวจะมีตัวพิซซ่ามาเดี๋ยวผมแทงให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมแทงให้
ผมมีคุกกี้แล้วก็แอปเปิลสี่อัน
โอ้ ไปทุกคนเข้าห้อง
เราไม่ต้องการที่จะกินพิซซ่าอีกแล้ว
เอามามาผิดห้องมาผิดห้อง
เอ้ยโยกมาผิดห้องเลยเนอะ
เฮ้ย อย่าเปิดอย่าเปิดประตูได้ไหมอย่าเปิดประตูได้ไหม
ปิดประตูปิดประตู
อย่าอย่าเปิดอย่าเปิด
โต้มานอนดิ
ไม่
อย่าเปิดประตู
อ่ะเปิด
ไม่ไม่
นะถ้ามันพังเข้ามาเราก็เตรียมพร้อมอ่ะ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมกับ gatekeeper จะ fight จะ fight กับมันเอง
เอ้ยทุกคนไม่มีใครมาช่วยข้างล่างเลยเหรอ
อยู่ข้างบนเฉย
อ่าเราไปลง
ไม่เป็นไร gatekeeper ผู้ไม่เป็นไรครับ gatekeeper พวกเราไหวอยู่แล้ว
แน่ใจนะ
อืมข้างบนอ่ะ
แน่ใจ ผมก็ ผมก็ชนะมันด้วยการโดนโดนทิ้ง
ผมก็มีตุ๊กตาหมีล่องหนอยู่นะอย่าให้ล่องหนทำได้นะ
ผม
อาจจะโดนตบปาก
ผมผม
โอ้มันมีข้างบนด้วยอ่ะ
นะก็ยากก็ยากลงมา
ตุ๊กตาหมีล่องหนเหมือนกัน
เอาพั่วมาจากไหนอ่ะ
ตะกล้องตะกล้องตะกล้องลงมาตะกล้องนี่นี่นี่
เดี๋ยว อืม
เอ้า
อาจจะ
คุณคุณลงมาข้างล่าง
โอเคกูวางไว้
ใช่ไหม
จะเปิดประตูทำไม
มาไอ้บอสเกิม
เปิดทำไมไม่เข้าใจ
คุณผู้หญิงเปิดที่หยังลูก
หาที่ตายชัดๆหาที่ตายชัดๆ
รนหาที่ตาย
คุณ ทุกคน นายรู้ใช่ไหมนั่นนี่คือเวลาอะไร
โอ้เวลาสนุก
เวลาโยนเกม
จัดการมัน
ไม่เวลา
ยัง
speedrun ดีม
มา
จัดการมันเลย
โอ้ปลาโลอ่ะไปโลเอเนจีโล ไป ต้องเลือกปลาก่อน เดี๋ยวปลานี่ก่อนอันนี้ ดูกันได้ได้ได้โอ้พลังงานหมดท่านผู้ชมพลังงานหมดอ่ะทำไมอ่ะพลังงานมันหมดอ่ะท่านผู้ชมพลังงานหมด
พลังงานอะไรหมดอ่ะ
Yes sir.
อะไรอ่ะ
เย่
เอ็น
เฮ้ย
คุณ
อ่า
เม็ดคิดหมด <laughs> เม็ดคิดหมดอะท่านผู้ชม
ไม่ก็ย่าทุกคนทุกคนอยู่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวผมจะฮิวให้เดี๋ยวคนจะผมจะฮิวให้
โอ้ ออโต้ฮิวให้ค่าหน่อย
ไม่หิวหิวครับเอ้ยเอาพิซซ่ามาพิซซ่าเออใครเอาพิซซ่า
เอาไม่ไม่ไม่ no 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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมผมขอ
ฮิวปลายเหอะฮิวปลายฮิวปลายอืมอืม
ขอตอนตอนนี้ผม ตาย ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากหมอ
ได้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแอดให้คุณเดี๋ยวผมให้คุณจิวก่อนโอ้ยโอ้ยคุณจิวอยู่นี่นี่ครับ
thank you
ว้าตอนนี้
เอาพิซซ่าดีกว่าผม
เออ
ไม่ไหวเลย
energy น้อยมากตอนนี้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้คุณเดี๋ยวให้เกคิปเปอร์ด้วย
เออ เออฮิวฮิวฮิวไอ้โม
แล้วคุณ ผมเกเรมานานแล้ว
ไม่ต้อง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 มันไม่น้อยขนาดนั้นหรอก
เอ้ยเดี๋ยวคุณปายด้วยคุณปายด้วยคุณปายอยู่นิ่งๆคุณปายปาย
เฮ้ยพอเดี๋ยวมันก็พังหรอกคุณเดี๋ยวกระเป๋าพัง
นิ่งนิ่งนิ่งปลายนี่ เออนิ่งนิ่ง
ไปไปนอนดีกว่า
นั่นแหละ
ผมก็ต้องจะเลิกเล่นแล้วเนี่ยต้องเลิกเล่นแล้ว
เกเรมานานแล้วครับ
ก็ย่าก็ย่าก็ย่า
อืม
ที่ที่เรา พี วี พี กับปีศาจก็ย่าเพิ่ม speed แล้วก็ใส่เพลงดิงด้วย
<laughs> ดูฮิว เอ้ย
ผมซื้อตุ๊กตาหมีมาเนี่ยมันจะทำให้เราล่องหนนะบอส
ผมไม่ได้ไปนอนไม่ผมไม่ได้ไปนอน
อ้าวเอ้ย
เฮลโลไก่
ผมผม
อ้าย
ผมผมอยู่ห้อง
ไอ้ตอมไอ้คน ไอ้ตอม
ขอโทษ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมามา
ไอ้คน ไอ้ตอม
ผมมันจะคุกคามผม
อ้าอ้า
ไม่นะผมผมต้องปกป้องเด็กทุกคนผมต้องปกป้องเด็กให้ได้ทุกคนผมต้อง
แตกมันตายแล้ว
มันจะคุกคามทางเพศ
ปกป้องเด็ก
ตายแล้วมันตายเอ้ยมันโดนทุกห้องมันโดนทุกห้อง
ทุกคนผมผมออกไม่ได้ผมผมผมเผลอไปอยู่ห้อง gatekeeper
เออทุกคนผมจะตายแล้ว
โอ้ยออตอมี่
ขอโทษ ไม่นะเขาขอโทษ ว่าห้อง gatekeeper เฉยเลย
เอาต้องตายแล้วเหรอ
อ่า
เขาไปโดนเหมือนห้องก่อนอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร normal ending Easter ending
เฮ้ย
normal เอาเอา normal normal
อืม Easter ending นะ
เอา Easter Easter ก็ได้ Easter Easter
normal เนาะโอเคโอเค Easter Easter
มิสเตอร์ ก็ได้วะ อีเตอร์อีเตอร์
อะไรเตอร์
ใครมันกดเล่นอะไรวะ
ไอตอมไอคนไอคน
Easter ending
ขอโทษผมมาอยู่ห้อง
ใจเย็น
gatekeeper เฉยเลย
ๆเออ
ไอคน
auto auto energy น้อยปะ
อ่าอย่างน้อยอย่างน้อยก็มีคนใจดีใจดีอยู่ให้แล้ว
อืม
เราต้องไปไหน
กัน
อืม
ต่อไปอ่ะ
ออกไปข้างนอกเขาบอกให้เราออกไปข้างนอก
อ๋อ get get out from อ๋อ
แอน alarm
ข้างนอกออกไปข้างนอก มันมีอะไรอยู่
ที่รถไปที่รถ
เอาโห
เออ
ถ้ามี
ตุน ตุนตุนตุนโอ้ยโอ้ย
โจรโจรปล้นทุกคนโจร
เออจือ
โจรปล้น
โจรโจรห้า
โจรห้าร้อย
โจรห้าร้อย
โจรห้าล้าน
โอ้แย่แล้วมันจะมาหาเราแล้ว
ก็แค่โจรกิ๊กกี้กากากบอกว่า
มันมี Bloxy Cola ห่วยห่วย
โอ้โหชิคชิคกากา
มันมันไม่ใช่กีกี้แล้ว
อ่าเขาจะมาทางนี้แล้วต้องวิ่งหนีเขา
ไม่น่าใช่ น่าใช่โจรกิ๊กกี้กากาก
หนีจ้าลูก
โอ้ยแล้วมันไม่เลยด้วยอะไรวะเนี่ย
ทุกคนเข้าไปในประตู portal เข้าไปในประตู
เฮ้ย
ไป
portal
ไปอยู่หลังบ้านมันอยู่ส่วนหลังบ้าน
คนเข้าไปในประตู portal
ครับ
เลยใช่ไหม
เลย
อยู่ส่วนหลังบ้าน
อยู่ไหนกันอ๋ออยู่นี่
ไปดู
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกเราอยู่ข้างนอก
portal เข้า เข้าไป
โอเค
ไป
ประตู portal ที่มีหน้าไข่
ครับ
โอ้ยอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ยโดน warp มาแล้ว
ครับ
ออกไปหลังบ้านมันมีประตู
ตุน
portal ที่เป็นหน้าไข่
ไปทุกคน
แล้วสู้กับบอสใคร
เจอบอสแน่ๆเลย
เออ
เฮ้ย
มันจะเข้าห้องไงอ๋อต้องกุญแจไม่เป็นไร
เสียมอะเอาเสียมหน่อย
เอา
เอาเสียม
ก็นี่
เสียงก่อน
ไม่ได้ผมไม่
มันสนามประลองชัด
กอย่ากอย่าหยิบเสียมกอย่าหยิบเสียมไปสู้กัน
I cannot หยิบเสียม ทำไม I หยิบไม่ได้อะ
แล้วจะหยิบเสียมยังไงวะ
ไอคัน
เอ้า
ฮะขึ้นไปที่เสียม
ทำไมเราเอาไม่ได้อะ
เนี่ยคนนี้เขายังเอาได้เลย
เอ้าเอา
อันนี้ผม
เออใช่
เดี๋ยว
ผมกดไม่ได้หรอว่าโลกกระเป๋าเต็มอ่ะ
กระเป๋าไม่เต็มนะ
ผมเรามีอาวุธเรามีไม้เบสบอลอยู่แล้วไงตอม เรามีไม้เบสบอลอยู่แล้ว
ไม่ใช่กระเป๋าตังค์ไม่ใช่กระเป๋าเต็มไม่เกี่ยวกัน
มีไม้เบสบอลอยู่แล้ว
<laughs>
โอเคโอเค
นี่ไง โอเคเพื่อนจะฮิว
กาย
เพื่อนจะฮิว
เอ้ยที่บอกว่าเดี๋ยวมันจะฮิวให้เราขอบคุณมาก
เอาละทุกคนเตรียมตัวบวก
เดี๋ยวอันนี้
อ้าว
ของเรา
โตโตโตฮิวฮิ
อ้าวอ้าว
แลกหมด
วเขาก่อนเลยโตฮิวเขาก่อนเขา
ตัวอะไรวะ
เขา
เขาตาย
เนี่ย
ฮิวไม่ได้แล้วฮิวไม่ได้แล้วเราฮิวไม่ได้
น้ำมัน ปีศาจ
ปีศาจขับไล่ขับไล่ โอ้ระเบิดระเบิดระเบิด go get away เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาลิตตุสี เอล ไปกูว่า วัดใจกับพี่ไม่ได้หนู เล่นบี้เล่นบี้ท่านผู้ชม ไอ้ไม่ตายหรอกไอ้อยู่นี่แล้ว เติมลาวาบักท่านผู้ชม เป็น โอ้นรกจริงๆเลยปีศาจตัวนี้ ปีศาจนรก ไปโกโกวาทั้งหลาย ยูริโอ้ย เอาเยอะเว้ย ไอ้โยไอ้โย จ้ะ โอ้ไรเยอะ โคคาโคลาอิโซเซมา โกวาอะไรโก
ตายเย
เออตายตา
้ น้ำโค้กสักนิด
ย
นั่นแหละนั่นแหละเลอะซะ
ตาย
เฮ้ย
แล้ว
ตายไปไส้กากตายไปไส้ก
เย่ฟันนี่
ซะฮ่าฮ่า
ากไอ้กากตาย
เย่
แล้วมันคืออะไร
ไปซะ
เย่
เย่
ก็
เย่
เย่เย่
เย่เย่
ตายไปนะตายไปนะไอ้กาก
เย่ เย่ เย่เย่กูอยากตบมันอยากตบมันต่อครับคุณผู้ชม
เย่ เย่
ตายไปนะไอ้กากกากไอ้กาก
อะไรเกิดอะไรขึ้นครับ
ไอ้นูบสตูปิดนูบ
เออ
เย้ชนะ
อะไรอ่ะ
เย
แล้ว
ทุกคนทุกคนทุกคน้ทุกคนเรียงเรียงก่อนยืนเรียงก่อนยืนเรียงก่อนยืนเรียง
เรียนกันก่อนเรียนกัน
อ่า
ผมกดไปแล้ว
โอ้ไม่ทันนะขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา โอเคนะผมมาก็ จบคลิปเพียง
เอากดไปแล้วอะ
โอเคจบคลิปไป
อืม
อ่าผมให้ดูวันนี้
ทางนี้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กอย่าด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง
เออ
Grey Keeper
แล้วก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วย
แล้วก็ตอมด้วยนะท่านผู้ชม
กด กดติดตามช่อง
เสื้ออยู่ลิงก์ด้านล่าง
J Keeper กดติดตามช่อง
แล้วก็
จี วี เอ็กซ์ อี นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องเออออโต้แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ออโต้ อืม ไปท่านผู้ชม
แล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อ J Keeper ด้วย
ซื้อเสื้อด้วย
ใช่
ใช่แล้ว
ซื้อเสื้อด้วยล่ะ เสื้อหล่อเท่มาก ดูคุณจิวสิ
ด้านล่างไงล่ะ
ดูคุณจิวเป็นตัวอย่างนะท่านผู้ชมเขาใส่ได้หล่อเท่มากเลย
กอย่า
อืมอะไรเลยเนอะ
อย่าลืมเข้ากลุ่มกอย่าด้วย
โอ้ ดูสิ
ใช่แล้ว
ดูเสื้อที่คุณจิวใส่สิช่างหล่อเท่เหลือเกินดูนะท่านผู้ชม
ใช่แล้ว
โอเคค่ะ
ผมด้วย
ไปแล้ว
โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็
อืม
bye bye เย้เซ่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายท่านผู้ชมบ๊ายบายบ๊ายบายห้องอีกหน้านี่
บ๊ายบา ย
บุย